สวัสดีครับ พบกับป๋าต้นกันอีกแล้วนะครับ กับทีเด็ดบอลสเต็ป3วันพฤหัสบดีที่ 13 มีนาคมนะครับสำหรับ 3 ตัวในนี้ก็มีไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับอาแจ็คนะครับแมนยูเจอกับเรอัลโซเซดัดแล้วก็สเปอร์เจอกับเอซีอักมานะครับแต่ก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์ทีเด็ดบอลวันนี้นะครับป๋าต้นขอสรุปแนวทางในวันให้ชมสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ ซึ่ง เริ่มที่ของพี่บูก่อน นะครับ พี่บูเนี่ยให้ทีเด็ดมานะครับเวลา 18:31 น.นะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มไลน์จริงๆนะครับไม่ได้แบบเป็นภาพนะครับเนี่ยกลุ่มไลน์มีการพูดคุยกันนะครับมีกิจกรรมนะครับแล้วก็มีทีเด็ดแจกกันนะครับบินของพี่บูเนี่ย บินแรกนะครับ ขอปิดกรอบไว้ก่อนนะครับเป็น บินแรกนะครับอันซาจานะครับเจอกับชาซับอันอาลีนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยมองไปที่สกอร์สูง2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับแต่จบเจ้ากัน 1-1 นะครับตัวนี้ก็เสียครึ่ง นะครับแตกพ่ายไปนะครับแต่ PSV ไอเฟนนะครับที่รองไปที่เรทราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับก็จบเจ้ากับอาร์เซนอล 2-2 นะครับก็ผ่านนะครับแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านเฉือนชนะเรอัลมาดริด 1-0 นะครับผ่านแล้วก็ลิวเจอกับดอร์ทมุนด์เนี่ยมองไปที่สกอร์สูงนะครับก็จบด้วยสกอร์ 1-3 พอดีคำเป๊ะๆนะครับสูง2ลูกครึ่งนะครับพอดีคำ นะครับ4ตัวนะครับถ้าจัดไปตัวละร้อยตัวละร้อยก็มีกำไรเห็นนะครับสำหรับทีเด็ดของพี่บูนะครับส่วนของป่าต้นนะครับเมื่อวานให้ไป3ตัว ก็เป็นแอตมาดริดนะครับที่มองไปที่สกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งควบ3นะครับจบ 1-1 นะครับตัวนี้ขออภัยจบ 1-0 นะครับผ่านแล้วก็มีเรทราคาเสมอนะครับที่เชียร์ไปที่แอตมาดริดนะครับจบ 1-0 ก็ผ่านนะครับแล้วก็ขับบูสเจอกับแอสตันวิลล่าป่าต้นอยู่รองไปที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับแตกพ่ายนะครับพ่ายกับทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับถึง 3-0 เลยทีเดียวนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับยังพอมีกำไรเห็นสำหรับของป่าต้นนะครับเพราะว่าให้ไป3ตัวพลาดไปแค่เพียงตัวเดียวนะครับลืมบอกเวลานะครับเมื่อวานเนี่ยป่าต้นให้ไปณเวลา สองทุ่ม42นะครับก็ต้องย้ำตรงนี้ด้วยเผื่อนะครับคิดว่าไม่จริงไม่จริงอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับกลุ่มทีเด็ดกลุ่มนี้นะครับก็ ใครที่ต้องการอยากเข้าร่วมกลุ่มนี้นะครับก็แอดมาได้เลยครับที่ PT78 นะครับตามลูกศรที่ป่าต้นชี้ไปนะครับหรือสามารถคลิกลิงก์ปักหมุดที่คอมเมนต์ได้นะครับ และเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเราไปเริ่มวิเคราะห์ทีเด็ดบอลวันนี้กันเลยดีกว่า วิเคราะห์ที่คู่ของไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับอาแจกนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยป่าต้นก็เชื่อว่าอาแจกเนี่ยพร้อมจะสู้สุดใจแน่นอนนะครับแม้พวกเขาเนี่ยจะเป็นรองทุกทางทั้งผลในเลกแรกนะครับชื่อชั้นและขุมกำลังและการออกไปเยือนบวกกับพวกเขาเนี่ยไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะครับทำให้แมตช์นี้เนี่ยพร้อมทุ่มสุดตัวเพื่อโอกาสในการลุ้นเข้ารอบต่อไปนะครับอีกอย่างเนี่ยต้องบอกว่าแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยนะครับมีผลงานที่แกว่งซะเหลือเกินนะครับซึ่งมองว่าเกมสุดสำคัญแบบนี้เนี่ยคงจะเล่นแบบรัดกุมสุดๆนะครับทำให้วันนี้มีโอกาสจบลงที่ผลเสมอ นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ราคานะครับครึ่งลูกที่แฟรงก์เฟิร์ตเปิดมาต่อเนี่ยนะครับป๋าต้นมองว่าเลือกเชียร์ที่อาแจกเนี่ยมีลุ้นมากกว่านะครับเพราะว่าค่าน้ำแฟรงก์เฟิร์ตให้มาไม่ค่อยแจ่มนะครับครึ่งลูกส่วนมากที่มักจะเข้าเป้าเนี่ยนะครับมักจะอยู่แค่เพียง 0.80 ครับถึง 0.86 ตัวนี้เขียนไม่สวยขออภัยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับค่าน้ำวันนี้ไม่ค่อยเอื้อมหน่วยไปที่แฟรงก์เฟิร์ตจึงขอเชียร์ไปที่อาแจกนะครับแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่คู่ของแมนยูพบกับเรอัลโซเซดัดนะครับก็ เล็กแรกเนี่ยคู่นี้เสมอกันมานะครับเท่ากับว่ายังไม่มีใครได้เปรียบแต่แมนยูเนี่ยจะกลับมากุมชะตาในบ้านของตัวเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับแมนยูเนี่ยมักเจอปัญหากับเกมเหย้าที่เอาชนะได้เพียง2จาก5นัดที่ผ่านมานะครับก็เป็นการชนะเหนือทีมท้ายตารางอย่างเลสเตอร์กับอิปสวิชแบบหืดจับนะครับรวมถึงตัวผู้เล่นบาดเจ็บเกือบ10รายนะครับการใช้หน้าเดิมๆลงเล่นต่อเนื่องทั้งในและนอกประเทศเนี่ยน่าจะเจอกับความอ่อนล้าเล่นงานนะครับส่วนโซเซดัดเนี่ยชั่วโมงนี้ฟอร์มแย่นะครับเพราะว่าแพ้ถึง3จาก4แมตช์ล่าสุดทว่า2ใน3เนี่ยเป็นการพลาดท่าต่อบิ๊กเนมทั้งมาดริดกับบาร์เซโลนานะครับมองแล้วก็ยังเชื่อว่ารูปเกมเนี่ยไม่ห่างนะครับเนื่องจากจังหวะเข้าทำเจ้าถิ่นเนี่ยก็ค่อนข้างฝืดแถมผลงานในรังเนี่ยนะครับไม่ค่อยสู้ดีด้วยสำหรับแมนยูนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคู่นี้ก็เหมือนกับคู่เมื่อกี้นะครับราคาครึ่งลูกจ่ายค่าน้ำที่ 0.95 ไม่ค่อยน่าเชียร์นะครับสำหรับแมนยูจึงขอเลือกอยู่รองของตัวที่เรอัลโซเซดัดนะครับแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์คู่ของสเปอร์พบกับ AC อักมานะครับ งานนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างสเปอร์เนี่ยขอถอนแค้นชนิดทบต้นทบดอกนะครับเพราะว่าเล็กแรกที่บุกไปพ่าย 0-1 นะครับพวกเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ถึงกับเล่นแย่หรือว่าเลวร้ายอะไรมากนักนะครับขณะที่เกมนี้กับการลงบู๊ในรังเหย้าของตัวเองบอกเลยว่าเตรียมลุยเข้าใส่แบบไม่พักแน่นอนนะครับประกอบกับทีมเยือนอย่าง AC อักมาเนี่ยเอาดีๆมาตรฐานเนี่ยก็ยังเป็นรองพอสมควรนะครับแถมขุมกำลังตัวหลักหลายรายก็ประสบกับปัญหาการบาดเจ็บรบกวนไม่ต่างอะไรกับคู่แข่งนะครับดีไม่ดีเนี่ยอาจจะหนักกว่าด้วยซ้ำนะครับมองแล้วทริปเยือนครั้งนี้เนี่ยน่าจะกลับออกมาชนิดที่บาดแผลเต็มตัวนะครับเมื่อพิจารณาจากหน้าเสือกับภาพรวมทั้งสองฝ่ายนะครับคู่นี้เนี่ยแนะนำให้อยู่ต่อรอรับทรัพย์ไปที่สเปอร์ดีกว่านะครับเพราะว่าตอนแรกเปิดราคาแคปมาที่1ลูกนะครับและตอนนี้ได้มีการไหลเพิ่มมาอีกเป็นราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับเรทราคาแคปมีการไหลเนี่ยอยู่ต่อไว้ก่อนนะครับแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ สรุปท้ายคลิปนะครับคู่แรกคู่ของไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตพบกับอาแจกนะครับคู่นี้แฮนดิแคปครึ่งลูกขออยู่รองประคองตัวที่อาแจกนะครับคู่ที่2คู่ของแมนยูพบเรอัลโซเซดัดนะครับคู่นี้แฮนดิแคปครึ่งลูกขออยู่รองไปที่เรอัลโซเซดัดนะครับส่วนคู่ที่3คู่สุดท้ายคู่ของ AC อักมาพบกับสเปอร์นะครับคู่นี้แฮนดิแคปลูกควบลูกครึ่งขอเลือกอยู่รองประคองตัวไปที่ขออภัยนะครับขอเลือกอยู่ต่อรอรับทรัพย์ไปที่สเปอร์นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่เพียงทัศนะและเป็นแนวทางจากป๋าต้นเท่านั้นหากชอบก็จัดหากขัดก็สวนกันได้เลยครับ